เอามายังอยู่ที่เรื่องของพระสงฆ์นะคะ วงการผ้าเหลือง พระรูปนี้เป็นอดีตพระนะ พระรูปนี้มากับปืน แต่พระรูปนี้มากับหมูป่าค่ะ มาแบบขี่มาเลยนะ ขี่เล่นอยู่ในวัดเลย คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียคนวิจารณ์กันยับเลยค่ะ
โอ้
เอ้ย
หมุนติ้วเลย
สนุกสนานเลย
โอ้ดีดีตีโค้งนะ
<laughs> ตีโค้ง
อันนี้เขาเรียกดริฟต์ไหมอย่างเงี้ย
โค้งหักศอกเลยอ่ะ
ไม่รู้อะ โอ้สงสัยยังได้มาใหม่ไงยังบังคับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่ใช่รถยนต์
เฮ้ย
เอา แล้วดูดิ
เดี๋ยวก่อน มันคือ
หมูป่าใช่ไหมเนี่ย
เกิดเหตุการณ์นี้ได้ไง
พระสงฆ์ขี่หมูป่าค่ะ และมีการถ่ายคลิปเอาไว้และแถมเอามาลงใน TikTok นะ ผ่านไป3 วันคนดูไป2 ล้านค่ะ
โอ้โห
โอ้โหยอดวิวเยอะจัง
ได้ยอดวิวสมใจ
แต่ว่าลักษณะของคอมเมนต์เนี่ยแบ่งเป็น2ทางแบบนี้ทางแรกคือไม่เหมาะสมแต่อีกฝ่ายเขาก็มองไปในเชิงขำขันนะลักษณะบอกว่าเป็นพระเครื่องรุ่น
ครับ
พระทรงหมูต้องมาแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
เป็น
ไม่มีทรงนี้
อันนี้สายตลกนะคอมเมนต์เนี่ย
สายตลกสายตลกเอาเรื่องนี้มีทัศนะจากพระพยอมกัลยาโนนะคะเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วบอกว่าน่าจะเกิดจากความคึกคะนองไม่ว่าหมูป่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นสิ่งที่พระไม่ควรทำหรือเรียกอีกอย่างว่าเสียสารูปควรต้องมีความเมตตาต่อสัตว์ไม่ต้องให้สัตว์มาแบกสังขารร่างกายอยากให้หยุดพฤติกรรมนี้ฟังเสียงพระพยอมหน่อยค่ะ
เป็นพระเนี่ย ขี่หมูป่าถ้าเป็นตัวเมียนี่ก็ ไม่เหมาะแหละ ตัวผู้ก็มันก็ไม่คึกขนอง คึกขนองขี่ม้าขี่ช้าง ขี่เองเนี่ย ไม่ได้ ไม่ควรทำ เป็นเขาเรียกเสียสาลูก ควรจะมีเมตตาให้เขาเดินเขาสบาย ไม่ต้องมาแบกภาระร่างกายสังขารของพระยังไงก็ หยุดซะ คำติเตียนจะได้หยุดไป ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นโลกวัชชะถึงไม่ขาดเป็นอาบัติแต่เป็นชาวโลกเขาติเตียน
เอาโลกติเตียน
ค่ะ
โลกะวัชชะเอาอย่างไรก็ตามนะคะสัตว์เนี่ยก็ไม่ควรไปขี่อยู่แล้วหมายถึงพระสงฆ์นะคะและถึงจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็ขี่ไม่ได้เช่นเดียวกัน
อ่ะ